อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำบอกให้เธอฟังไม่ได้สักคำเปล่งได้แค่เสียงเบาๆในยามลำพังว่าฉันรัก
พอไมค์มันรับเสียงแคบ
มันก็เหมือนกับว่าความละเอียดความเป็นของย่านตั้งแต่ย่านสูงย่านกลางย่านต่ำมันอาจจะแคบ
เรียกว่ามันเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างแบบดูดได้
ดูดเสียงได้เยอะ ใช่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 
ย่านเสียงอย่างที่ผมแจ้งไปย่านเสียงมันจะค่อนข้างมีความเขาเรียกว่าอะไรอะย่านกลางมันจะมีความอิ่มอิ่มขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วหนูเป็นคนที่แบบหนูสังเกตหลายครั้งเวลาออกไปร้องข้างนอกอะไรเงี้ยแบบบางทีแบบ เสียงหนูมันไม่สู้ดนตรีอ่ะ
อ๋อครับ
เพราะรู้สึกว่าไมค์มันไม่ค่อยรับถ้าแบบ
อืม
ไปใช้ไมค์ของคนอื่นอ่ะ มีคนแบบคนร้องคนจ่อทั้งสองอันเลยไหมหรือว่ายังไงดี
ได้เพียงแต่ยืนอยู่ไกลๆได้เพียงแต่มองจากในเงา เฝ้าดูเรื่องราวผู้คนล้อมรอบตัวเธอ ไม่เคยมีฉันอยู่ในนั้น และคงไม่มีวันนั้นเลยฉันทำได้เพียงให้ความฝันปลอบใจในค่ำคืน แค่เฝ้ามองแค่ชื่นใจ แค่ยิ้มผ่านลมฟ้าไปเพื่อเธอรับรู้ เพื่อเธอจะมองมา สักครั้งหนึ่ง อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำบอกให้เธอฟังไม่ได้สักคำเปล่งได้แค่เสียงเบาๆในยามลำพังว่าฉันรักเธอฉันรักเธออยากให้ได้ยินคำในหัวใจ แต่มันคงเบาไปไม่ถึงเธอ หนึ่งคำว่ารักคงปลิวไปตามแรงลมก่อนถึงใจเธอแล้วก็คงสลายไป แม้มันจะมีอยู่บางครั้ง ที่เราเผอิญได้ใกล้กัน สายตาจากเธอก็มองข้ามผ่านไปอยู่ทุกที แค่เฝ้ามองแค่ชื่นใจ แค่ยิ้มผ่านลมฟ้าไปเพื่อเธอรับรู้ เพื่อเธอจะมองมา สักครั้งหนึ่ง อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำบอกให้เธอฟังไม่ได้สักคำเปล่งได้แค่เสียงเบาๆในยามลำพังว่าฉันรักเธอฉันรักเธออยากให้ได้ยินคำในหัวใจ แต่มันคงเบาไปไม่ถึงเธอ หนึ่งคำว่ารักคงปลิวไปตามแรงลมก่อนถึงใจเธอแล้วก็คงสลายไป
อยากลองฟังเทียบกันดูค่ะ
ได้เลยครับ
แบบ แต่ส่วนตัวหนูแอบเริ่มแอบเอียงมาทางนี้
แค่ยิ้มผ่านลมฟ้าไป เพื่อเธอรับรู้
อันนี้ของ
เพื่อเธอจะมองมา
Sennheiser ครับเอ้ย
สักครั้งหนึ่ง
อันนี้ของ Shure
อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำบอกให้เธอฟังไม่ได้สักคำเปล่งได้แค่เสียงเบาๆในยามลำพังว่าฉันรักเธอฉันรักเธออยากให้ได้ยินคำในหัวใจ แต่มันคงเบาไปไม่ถึงเธอ หนึ่งคำว่ารักคงปลิวไปตามแรงลมก่อนถึงใจเธอแล้วก็คงสลายไป แค่ชื่นใจ แค่ยิ้มผ่านลมฟ้าไป
มันใสแต่ไม่แหลมอ่ะน้องพลอย
เพื่อเธอรับรู้
ใช่หนูรู้สึกว่า Sennheiser
ใสแต่ไม่แหลม
ว่าเธอจะมองมา
มันใสกว่าตัว
สักครั้งหนึ่ง
นู้นอะ
ตัวเนี้ยมันใสกว่า
อยู่ภายในใจ
ใช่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 แต่มันใสแบบมันใสดีอะ
เป็นหมื่นล้านคำบอกให้เธอฟังไม่ได้สักค
มันไม่ใสเกินไป
ใสใสแบบไม่แหลม
ำเปล่งได้แค่
แต่ว่ารุ่นเนี้ยมันจะมีสองแบบมี9อย่างที่ผมบอกมี 935 กับ 945
มันต่างกันยังไงนะคะ
เดี๋ยวผมว่าจะลองให้ คุณพลอยเนี่ยลองอัดดูตัวนี้ก่อนแบบร้องเปล่าๆเนาะแล้วก็เปลี่ยนหัวเป็น
ได้ค่ะ
945 แล้วก็ร้องเปล่าๆแล้วก็ดูว่าเราชอบเสียงตัวไหนมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ได้เลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวปิดก่อน โอเคเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนเนาะ
ได้ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวเราร้องแบบเปล่าๆดูเลยเนาะ เราจะได้เทียบกันแบบจะๆไปเลย
ได้เลยค่ะ
อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำบอกให้เธอฟังไม่ได้สักคำเปล่งได้แค่เสียงเบาๆในยามลำพังว่าฉันรักเธอฉันรักเธออยากให้ได้ยินคำในหัวใจ
945
แต่มันคงเบาไปไม่ถึงเธอ หนึ่งคำว่ารักคงปลิวไปตามแรงลมก่อนถึงใจเธอแล้วก็คงสลายไป
ตอนนี้เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเป็น 945 หัวเนี่ยมันจะแล้วแต่รุ่นครับคือเราจะขายแบบว่าขายแยกกันแต่ว่าถ้าเกิดจะซื้อหัวอย่างเดียวก็ได้
อืม
ใช่
เอาไปใช้ด้วยกันได้
ใช้ได้ครับ
อ๋อแต่เสียงมันจะออกคนละ
คนละโทนกันใช่อันนี้คือข้อดีของ
สไตล์ อืม
Sennheiser อีกอย่างหนึ่ง
อ๋อมันปรับได้
ใช่
อ๋อถ้ายี่ห้ออื่นๆมันอาจจะเปลี่ยนหัวไม่ได้ใช่ไหมอ๋อ
ใช่แต่ถ้ารุ่นนี้มันสามารถเปลี่ยนหัวได้คือวันหนึ่งจะเปลี่ยนเป็นหัวรุ่นอื่นที่อัพขึ้นอะไรเงี้ยก็ในอนาคตก็ทำได้
อ๋อ
อันนี้เดี๋ยวมาลองเป็น ชึบชึบโอเคอันนี้เป็น945ครับ945มันจะรับเสียงแคบมาหน่อย ใช่
อ๋อ
อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำบอกให้เธอฟังไม่ได้สักคำเปล่งได้แค่เสียงเบาๆในยามลำพังว่าฉันรักเธอฉันรักเธออยากให้ได้ยินคำในหัวใจ แต่มันคงเบาไปไม่ถึงเธอ หนึ่งคำว่ารักคงปลิวไปตามแรงลมก่อนถึงใจเธอแล้วก็คงสลายไป
นี่เดี๋ยวมาลองฟังเทียบกันดู
ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำบอกให้เธอฟังไม่ได้สักคำเปล่งได้แค่เสียงเบาๆในยามลำพังว่าฉันรักเธอฉันรักเธออยากให้ได้ยินคำในหัวใจ แต่มันคงเบาไปไม่ถึงเธอ
โอเคอันนี้เป็น945
หนึ่ง อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำบอกให้เธอฟังไม่ได้สักคำเปล่งได้แค่เสียงเบาๆในยามลำพังว่าฉันรักเธอ
อธิบายนิดนึงครับพอไมค์มันรับเสียงแคบ
ฉัน
ลงใช่ไหมครับ มันก็เหมือนกับว่าความละเอียดความเต็มของย่านตั้งแต่ย่านสูงย่านกลางย่านต่ำมันอาจจะแคบลงมาหน่อยอะไรเงี้ยแต่มันจะโฟกัสเฉพาะแบบตรงที่เราร้องได้ดีขึ้น
สมมติเวลาเราเล่นบน stage มันจะโฟกัสเฉพาะ ย่านที่เราร้องอยู่หน้าไมค์อะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเกิดรุ่นที่รับเสียงกว้างขึ้นเนี่ยมันก็จะเสียงโดยรอบก็จะเข้ามาด้วยอะไรเงี้ยก็แต่ว่าเข้ามาแต่ส่วนใหญ่พวกนี้มันเป็นไมค์ dynamic มันจะเข้ามาไม่ได้เยอะ
ก็ใช้เล่นสดได้อยู่
น้องพลอยเอาตัวนั้นแหละเอาตัวนั้นที่เป็นหัว
ตัวแรกใช่ไหม
หัวแรกอะ
เรียกว่ามันเป็นซีรีส์เดียวกันแล้วกันครับมันจะต่างกันนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาตัวแรกเลยค่ะ
เอาเป็น935ครับ
ได้ครับ EW 300
935
935